ค่ะวันนี้เราก็จะมาแกะกล่องสินค้านะคะ เราได้สั่งต้นกล้าเบญจมาศนะคะ สั่งตั้งแต่วันเสาร์นะคะ เพิ่งได้รับวันนี้นะคะ เขาบอกว่าส่งให้เมื่อวันจันทร์ รวมวันนี้ก็4วันไปแล้ว เรามาดูว่าสภาพข้างใน ต้นจะเฉาหรือว่าจะตายไหม อันนี้สั่งมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะคะ มาดูกันเลยห่อใบตองมาด้วย นี่นะคะแทนแทนแทน อันนี้เราสั่งมาจำนวน100ต้นนะคะ แยก มีสีเหลืองกับสีขาวนะคะ โอ้โห ต้นถือว่า ยังสวยอยู่
โอเคสวย
ค่ะ รากเป็นยังไงเอ่ย
รากดีใส่ดินมาด้วย
เขาบอกว่ามาถึงให้ปลูกเลยต่อไป อันนี้อีก50ต้นนะคะ นี่